เนี่ยเรียบร้อยเปิดมาแล้วครับผมหนึ่งดอกวายมาสี่ตัวโอ้โหเต็มหน้าไปเลย อะไรเนี่ยเปิดหัวเกมมาแล้วเอาแล้วเหรอเอาเรื่องเลยเหรอ อืมแล้วคูณแปดไปอีกเอา bet หนึ่งนะ ขยับไปแค่ bet หนึ่งเองแตกเลยครับผมห้าสิบเอ็ดบาท แตกแบบน่ารักน่ารักนะ
คำเตือน คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุตั้งแต่ ยี่สิบ ปีขึ้นไป จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น แต่ถ้าใครอายุยังไม่ถึง ยี่สิบ เรียกพ่อแม่มึงมานั่งดูด้วย ไป let's go
สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกๆคนนะฮะที่ติดตามช่อง Ded JudJud อยู่นะครับผมช่อง YouTube ช่องนี้ช่องเดียว ที่ลงคลิปสดใหม่ทุก วัน อ้าว โอ้วันนี้คลิปนี้ก็จะไปอยู่กับ เกมสมบัติพระเจ้าซาครับผม สมบัติพระเจ้าซา ไม่ค่อยได้จับนะ เกมนี้ น้อยครั้งที่จะจับนะน้อยครั้งเลย น้อยครั้ง ส่วนใหญ่ก็ จะสามวันห้าวันนะม้วนกลับมาทีนึง ไปดูเลยดีกว่าฮะ ไปเลย อันนี้มาทุนมาเจ็ดร้อยพอเบาๆนะเบาๆ ชิวๆชิวๆนี้เดี๋ยวดูหน้าเกมก่อนว่าเป็นยังไงนะ ขอดูที่ bet หนึ่งว่าเป็นแบบไหนนะเกมมันแจกยังไงลงยังไงแบบไหนตัวคูณมาแบบไหน อันนี้ก็ โอ้ตายดิตัวคูณ อ๋อ ไข่แดงใช่ไหม ไข่แดงไข่เขียวไข่น้ำเงิน ไข่น้ำเงินคูณสูงสุดคูณสิบห้าอืมโอเคไป ไปแล้ว สมบัติพระเจ้าซาค่าย พี จี นะครับผม ดูดิว่าจะมาดีไหม อืม อ้าวเราได้ไข่แดงฮะเดี๋ยวเรียบร้อยเปิดมาแล้วครับผมหนึ่งดอกวายมาสี่ตัวหูเต็มหน้าไปเลย อะไรเนี่ยเปิดหัวเกมมาแล้วเอาแล้วเหรอเอาเรื่องเลยเหรอ อืมแล้วคูณแปดไปอีกเอา bet หนึ่งนะ ขยับไปแค่ bet หนึ่งเองแตกเลยครับผมห้าสิบเอ็ดบาท แตกแบบน่ารักน่ารักนะ เอาดีอยู่นะเดี๋ยว เกมเหมือนจะมาดีอยู่เดี๋ยวไปดูที่ bet ห้าดีกว่า ไป ขยับไป bet ห้าแล้วตอนนี้ สมบัติพระเจ้าซาเนี่ย เท่าที่เคยเจอแล้วก็เล่นมานะส่วนใหญ่ก็จะแบบ ไม่ค่อยโบ๊ะบ๊ะเท่าไหร่น้อยมากน้อยมาก แต่บทจะเข้าก็เข้าแบบว่าหนักเลยนะ แต่ scatter เนี่ย scatter เนี่ยส่วนใหญ่แล้วถ้าถ้าไม่ซื้อนะ ส่วนใหญ่จะแจกหนักจะแจกหนักแต่ถ้าซื้อเนี่ยไม่ค่อยการันตีว่าจะแจกหนักหรือเปล่าเพราะส่วนใหญ่ที่เจอมาเนี่ยก็ประมาณ สามไม้ห้าไม้นะห่างๆกัน มันจะจ่ายแบบว่าจ่ายน้อยอยู่อัตราการจ่ายจ่ายน้อยอยู่ แต่ถ้าจะจ่ายเยอะจริงๆเนี่ยต้องไปแบบว่า เล่นแบบว่าช่วงแบบ ดึกดึกดึกไปเลยนะหลังเที่ยงคืนไปแล้วอะไรเงี้ย หลุดหลุดจากหลังเที่ยงคืนไปแล้วเกมพระเจ้าซาซอสพระเจ้าซาของค่ายพีจีโอเคเลย บวกได้ดีอยู่ บวกได้ดีอยู่ โอกาสขาดทุนถ้าเล่นหลังจากประมาณเที่ยงคืนไปแล้วก็ จะนิดนิดหน่อยนะนิดนิดหน่อย ไม่ได้มากมาย bet ห้าเหมือนจะเงียบว่ะเฮ้ย โห bet หนึ่งแตกไปแล้วหายไปเลยเงียบไปเลย เดี๋ยวดูดิ แตกไปแล้วผมวายมาเอ้าเราเข้ายังเข้าเคอยู่นะ เกือบไหลไปไข่เขียวแล้วไข่จุกๆเลยไข่เขียว นี่ไข่ไข่ช้ำในนะอันนี้นี่ ไข่ช้ำใน อันนี้ก็ไข่เรียบร้อยเลย ไข่ม่วงเลยม่วงออกม่วงม่วงน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ย ไข่เสียศูนย์ วายไม่มายังไงเนี่ย สมบัติพระเจ้าซาเดี๋ยวจะเงียบเกินไปหรือเปล่าเนี่ย อืมเอาตีติดตัวแพงมาหน่อยนึง เออวายมา ไม่มีตัวพุ่งวิ่งเข้าหาวายนะตอนนี้ ดูดิจะมีแตกไม่อยากรู้เหมือนกัน จะมีปูปูปังปังโบโบบาบาหรือเปล่าเหมือนอย่างเกมอื่นๆที่ทำคลิปไปนะ เอฟ ซี มันรออย่างเดียวเลยพระเจ้าซาไปเลย จัดอีกแล้วพระเจ้าซาพาแดกเกลือ หวังว่าคลิปนี้คงจะไม่เกลือนะ อึ๊บชึบ อ่าได้วายอยู่ แม่แล้วไปลงนั้นมาลงช่องนี้หน่อย เนี่ยย้ายมาลงช่องนี้ก็ได้คิวนะ ได้คิวได้เคเลยเนี่ยนะ เออ ไป bet ห้าแล้วไปเรื่อยๆเดี๋ยวถ้ามันขึ้นมาสักสักหน่อยหนึ่งนะสักพันหนึ่งเลยสักพันหนึ่งพันห้า อาจจะไปสัก bet สิบ โอ้โหขาดตัวเดียวเอง วายวิ่งพุ่งหน้ามาโอ้โหสวยฮะตัวเขียวขอตัวเขียวหน่อยเขียวมา พลาดโคตรเสียดายเลยดูดิ โอ้โห เต็มข้อเลยดูดิโอ้โหเต็มเต็มแถวเลยอะเขียวไป มันไม่ลงก็ไม่เป็นไรอาจจะไปลงตาหน้าก็ได้ใครจะไปรู้ เออวายไม่ต้องลงอย่างนี้ดิ มีไหลหลังป่ะโอ้โหไม่มีนะ มันจะไหลไปถึงตัวหลังนะวายช่วยอยู่ ไหลไปดิไหลมันหน่อยไม่มีไหลเงียบไปเลยเคมาเออเอมา เอมาหน่อย โอ้โหได้คิวเว้ยคิวก็ไม่ได้อีก มันไหลห่างกันเกินไปนะดูแต่ละตัวแล้วหน้าเกมแล้วนะ เออได้เว้ย อ้าวได้วายช่วยครับผมช่องกลางแถวแถวกลาง หนึ่งสองสามสี่เกมเพลย์ไลน์ห้าช่องนะ จังหวะตัวแพงๆลงเหมือนจะห่างไปเยอะอยู่เหมือนกันนะ วายมาอ่าได้โอเคได้วายอยู่ได้วายช่วยอยู่นะ โอ้โหแล้วติด scatter ไม่เคยได้ scatter นะแต่เกมพวกนี้ ส่วนใหญ่เนี่ยก็คือประมาณแบบนิดๆหน่อยๆได้แบบไม่ได้เยอะแยะมากมายนะ scatter มันแจกน้อย ปั่นแบบไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยไหลดีมากบอกเลยว่าไหลดีมากแล้ววายมาอีกแล้วฮะจังหวะนี้สี่ตัวไปเลยเออเต็มหน้าไปแต่แตกก็ผมบอกนี้สองร้อยสิบ แล้ววายไหลช่องกลางอีกโอ้โหได้เคแบบต่อเนื่อง เรียบร้อยฮะ เบาๆนิ่มๆไปแล้วไหลได้อีกโอ้โหสองร้อยเก้าสิบห้ามีไหล scatter เพิ่มอีกไหมเนี่ย บทจะมาก็มาเลยนะทีเดียวเนี่ย เกือบสามร้อยอะ กินนิ่มเลยฮะเกือบสามร้อย super mega win ไปเลย รางวัล mega ดูมันเล็กไป super mega win ครับผม สองเก้าห้านะขายห้าเองครบสามร้อย ไปต่อ ทุนเจ็ดร้อย ไหวไหมเนี่ย ยังไม่เคยไปไข่สีน้ำเงินเลยยังไม่เคยได้แบบสัมผัสถึงคูณสิบห้าเลย คูณสิบคูณสิบห้าอะไรอย่างเงี้ย อ้าวได้เคได้เอมา เออมียังมีพอแบบว่า ไหลๆมานิดๆหน่อยๆนะเออวายมาอย่างงี้หน่อยโอเคหน่อยอ่าเต็มหน้าไป ไหลมาอีกไหมไหลมาอีกไหม อ่าได้ไหลเคฮะ อ้าวได้ไหลตัวนี้อีกเต็มเลย เต็มข้อเลยนี่อ้าวได้ไวครับผม สี่ร้อยแปดสิบนะฮะดอกนี้เอาแล้วไหลต่ออีกยังไม่หยุดต่อนะ กับเบ็ดห้านะโอ้โหลั่นๆเลยฮะลั่นๆเลย อ้าวตะกี้นี่ได้ไปผมแตกไปสองดอกแล้วได้วายอีกไหล โอ้โหแบบพูดอยู่แมปๆนะคูณสิบคูณสิบห้ายังไม่เคยสัมผัสยังไม่เคยได้เลยมารอบนี้มันจ่ายให้เต็มๆเลย รับจบไปครับผมรับจบไปแบบนี้เจ็ดร้อยสี่ห้า แตกสองแตกไปสองรอบเลย บ่นอยู่แมปๆเรื่องเกมมันไม่ค่อยจ่ายนะเกมมันดูเงียบๆโอ้โหหลังๆมา สักพักเดียวเองโอ้โหเกือบสิบนาทีมันรอไปแล้วนะ แตกไปแล้วผมสองรอบแล้วมา super mega win ไหลแบบ ไหลแบบไหลเลยนะ เกือบพันนะผม โอ้โหสมบัติจ่ายดีไปวันนี้ คลิปนี้สมบัติจ่ายดีนะ สมบัติไม่บูดนะเกมนี้ไม่น่าบูด ดูแล้วไม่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 กินเกลือแน่นอนละเจ็ดร้อยเนี่ย ไหลไปยาวๆเดี๋ยวขอดู bet สิบหน่อยดีกว่า อาจจะไม่ต้อง bet bet ไปเยอะแยะมากมายนะบางที bet เยอะกันก็จะเป็นนะถ้าเกมมันจะแตกจริงๆมันก็คือมันก็คือแตกนะ ไม่จำเป็นต้องไปใส่ว่าร้อยหนึ่งสองร้อยห้าร้อยอะไรมันไม่จำเป็นนะสำหรับเกมสล็อต ถ้ามันจะแตกมันจะได้จริงๆนี้ก็คือแบบ มันก็คือได้อะ bet สิบก็คือแตกก็คือแตกก็คือได้นะ บางทีเราไป bet เยอะมันก็ไม่จำเป็นนะว่าเฮ้ยมันจะแตกหรือเปล่าอะไรเงี้ยจริงๆมันไม่จำเป็นแล้วไม่ไม่จำเป็นอยู่แล้วนะ เอาเราได้มาตรงนี้วายสองตัวมีไหลเพิ่มไหมเนี่ย โอ้โหไม่ไหลนะไข่เขียวมารอแล้วว่ะคูณห้า เบ็ดเสร็จน่าจะมีรวมๆสองสองพันได้ไหมเนี่ยถ้ามันไหลที่ bet สิบนะ ไหลที่ bet สิบนะไม่พลาดแน่นอนเพราะตะกี้น่าไหลไป bet ห้าแล้ว เออไหลไป bet ห้าก็ ติดมาประมาณพันหกพันเจ็ดเลย ไปดูว่า bet สิบเนี่ยมันจะตึงไหม กับเกม พี จี อ่าสมบัติพระเจ้าซา แต่จริงๆชื่อเกมชื่อซาลอตนะ <laughs> เพราะว่าเล่นมันไปเล่นเกมซาลอต bet สิบจะทำอย่างนี้ดิ กังวลนะ bet สิบเนี่ยปั่นปั่นแล้วหายเนี่ย แล้วดูดีวายมันไปลงโหย้ายไปลงช่องนี้ได้ไหมเนี่ย ได้พ่วงได้เคได้เลยเนี่ยไปต่อ พันห้าสามสิบฮะ ยืนพื้นไปพันห้า เราถือว่าเข้าแล้วแหละ อาจจะไม่ได้ไม่ได้มากไม่ได้มานะเหมือนคลิปก่อนๆเรามาลอง test ดูก่อนนะลอง test ดูว่า งบต่ำๆน้อยๆเนี่ยมันมีสิทธิ์พอที่แบบว่าทำกำไรได้นิดๆหน่อยๆไหม กลายเป็นว่ามันโอเคนะมันทำได้อยู่ อืม ลองซื้อ feature หน่อยซื้อ feature เป็นไงเจ็ดร้อยห้าสิบ ไม่เอาดีกว่าอยากจะลองเสียค่อยลองคลิปหน้านะคลิปนี้เราปั่นไว้ก่อนนะเราจะดูว่ามันจะแตก แตกไหลแบบ ได้ไม้ต่อไม้หรือหายไปแล้วก็ค่อยกลับมาหรืออาจจะได้ไม้สามไม้แล้วหายไปเลยเอ้าเราได้มาอีกเนี่ยไข่แดงมา สวยเลยครับผม อ้าวเต็มดอกไป คราวนี้เรียบร้อยเลย โอ้โหได้คิวต่อ A มา อ่าขอ A ได้ A ครับผมเราได้ Y ตัว Y ไข่เขียวด้วย ห้าร้อยสิบห้าเบาๆฮะผมแต่ถือว่าแตกดีนะเออ bet ห้า bet สิบนี่คือเฟี้ยวเลยเฟี้ยวฟ้ามะพร้าวแก้วเลย แล้วผมลองบอล super mega win ครับผมห้าร้อยสิบห้า ได้อยู่นะเออ ได้อยู่ได้อยู่ เออบางคนแปลว่าได้อยู่แปลอ่าได้อยู่แปลว่าไม่ได้นี่ไม่ใช่นะที่นี่ คลิปนี้ได้อยู่แปลว่าได้นะเอ้าแล้ว scatter มาแบบนี้ ไหลหรือเปล่าวะไหลหรือเปล่าวะ อ่าได้เว้ยเออ แล้วได้ไข่แดงเดี๋ยวผมเปิดแล้วเดี๋ยววายมาสามช่อง สวยเลย อ่าเดี๋ยวดู scatter กันนะ scatter สี่ตัวเลย โอ้โห scatter ไปล่อไปสี่ตัว มา ดูดิมันจะจังไหม หรือ scatter จะ หวังผลได้หรือเปล่าเกือบแล้ว คูณสาม โอ้มันจะลดตัวคูณลงมาให้เป็นคูณสูงสุดเนาะไข่พวกนี้ ลดตัวคูณลงมา คูณสามคูณแปดคูณสิบห้า เอาได้ A ครับผมระวายไหลมา คิวลงมา อ้าวได้โอ้โหขอจังหวะคิวได้คิวจริงๆไหลไปร้อยแปดสิบแล้วฮะตอนนี้เหลือหกหมุนแล้วคูณแปดมาเออวาย โอ้โหเสียดาย จบไปแล้วฮะมันไม่ถึงสองร้อยนะจังหวะนี้เอาได้อยู่นะพอจะได้อยู่นะได้สองร้อยอยู่ โอ้โหแล้วลงห่างกันขนาดนี้จะไปได้ยังไงไหม เอมา คิวมา อ่ะ last spin แล้วไม่ถึงสองร้อยแล้วสภาพนี้ อ่ะ bet สิบก็ถือว่าโอเคอยู่นะไม่ได้แบบ อะไรมากมายขนาดนั้น โอ้โหโคตรเฟี้ยวเลยนะทุนเจ็ดร้อย น่า เอฟ ซี ดูได้เลยนี่ แบบนี้เลยนี่แบบนี้เลยสมบัติพระเจ้าซา bet ห้า bet สิบโอเคที่สุดเฟี้ยวสุดแล้ว ปรับมากกว่านี้ก็ได้นะจะถือว่าจะปรับมากกว่านี้ก็ได้ มาขนาดนี้แล้วเดี๋ยวจะลองซื้อดูหน่อยที่ bet สิบ เจ็ดร้อยห้าสิบนะอ่ะเดี๋ยวลองจัดดูหน่อยดูด้วยว่าจะเกลือไหม พอตะกี้เข้า scatter ฟรีไปแบบว่าไม่ได้ซื้อเนี่ยถือว่ายังเกลืออยู่แต่ถ้าซื้อแล้วเนี่ยลองดูว่ามันจะเกลือไหมอ่ะเดี๋ยวดูไปพร้อมกันนะ คลิปนี้ดูไปพร้อมกันเลย ซื้อแบบว่า สดๆเรียวๆอย่างเงี้ยอ่ะมา อืมสวยนะดูไม่น่าจะเกลือเท่าไหร่ ได้ A อย่างเดียวเลยเว้ยได้ scatter ไหลไปอีก ปึ๊บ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 อื้อหือ โอ้โหมาขนาดนี้พันสอง ไม่มีไหลนะแสดงว่าซื้อนี่เกลือแน่นอนนะ เอฟ ซี ซื้อเกมไหนเกลือแม่งเกมนั้นเลยทุกคลิปเลยเนี่ย อ้าวยังได้อยู่นะเคมา อ้าวสวยไปเดี๋ยวมีไหลหลังวะเนี่ยไหลเข้าเข้าหลังวะอ้าวได้ไหลเข้าหลังอยู่นะ ไม้สุดท้ายจัดเต็มเลยฮะเออมันต้องอย่างนี้ดิตะกี้นึกว่าจะเกลือไปแล้วคุยไปคุยมาบอกเกลือแน่นอน ได้ไปอีกครับ โอ้ยเออไม้สุดท้ายนะ last spin ล่อเลย คิดว่าจะเกลือซะแล้วตะกี้ซื้อ แต่ก็เกลือแหละ อืมนึกว่าจะไปถึงยอดนะซื้อไปเจ็ดร้อยห้าสิบได้มาสี่ร้อยห้าสิบเจ็ดไปเกลือนั่นแหละแล้วโดนไปสามร้อย ไปต่อไหลนอกดีกว่า ไหลนอกยังมีสิทธิ์ได้เยอะกว่านะ ไหลนอกคือแบบมีโอกาสได้เยอะกว่าเปอร์เซ็นต์สูงกว่าที่จะแบบว่าได้รางวัล super mega win แต่ซื้อตะกี้ไปได้เนี่ยเจ็ดร้อยห้าสิบคืนมาสี่ร้อยกว่า ไม่คุ้มเลย ไหลต่อไปครับผมไหลต่อไป ดูว่าจะมีไม้ใหญ่ๆไหลลงมาทับหรือเปล่า เอมาอ้าวเราได้มาจังหวะนี้ เอมา เอมาช่องหน้าโอ้โหได้อยู่นะไข่แดงมาครับผมสามเม็ด อ้าวคุมไปเลยจังหวะนี้คุมไปเลยแล้วได้ scatter อีกอ้าวแหละ พอจังหวะบทมันจะไหลมันก็ไหลเลยนะ บทมันจะไหลมันก็ไหลไปเรื่อยเลยดูดิ ลงทุนเจ็ดร้อยได้ไปเท่าไหร่เนี่ย จะบอกนะว่าเกลืออีกแหละ ลงมารอบนี้สนิทเลยนะ เอ้าสนิทไหม ก็พอไหวอยู่นะได้อยู่ สองร้อยหก ใส่เต็มข้อล่อเต็มที่เลยตะกี้ ไม่ได้นะวายมันไปลงติดช่องหลังหมดเลย last spin ละ อ้าวได้ติดว่าผมคิวมาตัวถูกอยู่ ไม่ได้ตัวแพงนะ จบแล้วฮะตอนนี้ได้ไปสองสองสอง เลขสวยเกินไปแล้ว เอาสัก ยี่สิบ น่าจะตันที่ยี่สิบแล้ว ตันที่ยี่สิบนี่แหละ เอาอะไรเค โอ้โห เบ็ดยี่ก็ถือว่าได้อยู่ ไหลไปเรื่อยๆไหลไปเรื่อยๆไหลไปเรื่อยๆ อยากให้มันแตกเบ็ดยี่สักหนึ่งทีจะคุ้มๆไปเลย มาอีกแล้วโอ้โห อ้าวได้เพราะผมวาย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 มา โอ้โหไหลไปดอกเดียวเองนึกว่าจะมีตัวเพิ่ม บักหาลวกคอมึงเลย โอ้โห เคด้วยมาสามตัว เดมาเลยผมอ่าได้ A อยู่ ไม่ได้มีแต่ตัวถูกเลย อ่ะ Y มาช่วยอยู่อ่าได้ Q ไหลกลางครับผมช่องกลาง อ่าเราได้ Y อีกแล้วไม่มีส่งมาแบบนี้กูแล้วกูจะได้ยังไงเนี่ย ไปต่อไป โอ้โหเบ็ดยี่สิบ บ้าบออย่างงี้ดูพันเจ็ดไปเลยโอ้โหเริ่มลงแล้วแตกสักไม้นึงไปคุ้มๆไปเลยเออ อ้าวสวยป่ะ เราได้เราได้ Y อย่างนี้มา เราได้ Y อย่างนี้มาไหลไหม มีพันแล้วมีสองพันแล้วแน่ๆแล้วถ้าไหลถ้าไหลมาแบบนี้นะ อ้าวได้ นั่นไงจริงๆด้วย โอ้โหแล้วได้อีก แล้วถ้าเคลงช่องที่สองนี่คือบันเทิงเลยนะ ไม่ลงแต่ได้ Y คูณสิบห้ามาโอ้โหแตกไปผมเนี่ย เกือบพันนะเดาไม่ผิดเลยเมื่อกี้เรียบร้อยผมไปแล้วเก้าร้อยสิบเอ็ด ไป ขออีกสักสิบไม้ไป หนึ่งไม้แล้วนะ วัดขอวัดอีกสักสิบไม้สิบไม้สุดท้าย โอ้โหได้ขนาดนี้แล้วก็ต้องรีบโกยแล้วผม ถอยเลยฮะได้แบบนี้คือถอยเลย สิบไม้สุดท้ายดูที่ว่าจะมีโบโบบะบะไหม ดูที่ว่าสิบไม้จะมีไหลมาเพิ่มมั้ย ถ้าไม่มีไหลนี่ก็จบคลิปเรียบร้อยเลยนะเนี่ยพอดีเลย บวกเบาๆนะวันนี้บวกเบาๆคลิปนี้บวกเบาๆ โอ้โห scatter มันจะมีแถมด้วยนะเนี่ย โอ้โหนะคลิปนี้คือว่าโอเคนะทุนเจ็ดร้อยได้มา สองพันสามร้อยหกสิบห้า อ่ะกับเกมสมบัติพระเจ้าซาค่าย พี จี ครับผม สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Ded JudJud ด้วยนะครับผม อ่ะ บอกได้ว่าทุนเจ็ดร้อยเนี่ยเฟี้ยวสุดๆละ bet สิบ bet ยี่โอเคนะ bet ห้า bet สิบ bet ยี่ไม่ต้องปรับไปมากกว่านี้เดี๋ยวมันโบ ขอบคุณคนดูทุกคนมากนะครับผม